โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยครับสำหรับนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวเกมมือถือนะครับเกมวันนี้ที่เราจะมานำเสนอชื่อเกมว่า Badlanders นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมยิงปืนนะฮะแนวFPS นั่นเอง อันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ Global นะครับหนาแน่นตึก เดี๋ยวเรามาเริ่ม มาเล่นเกมกันเลยก่อนนะครับไป ซึ่ง ผมเล่นในโปรแกรมจำลองนะครับใน LDplayer นะ ตอนนี้ผมเล่นในคอมนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ตั้งปุ่มอะไรนะแต่คิดว่า ตัวเกมน่าจะตั้งมาให้แล้วนะครับอันนี้ตัวละครชายให้เลือกเหรอ มีพ่อหนุ่มเอเชีย ยุโรปแล้วก็ไปทาง แนวอเมริกาใต้หรือเปล่านี้ เพศหญิงเป็นไงบ้าง อ๋อแนวนิโกรผู้หญิงสวยนะ เราขอเลือกสาวฝรั่งแล้วกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Black B C K แล้วก็ BLACKCAT นะครับ ไปน่าจะได้นะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองมา เริ่มเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะในตัวเกม ภาพก็คล้ายๆ PUBG ครับส่วน ที่แตกต่างคือเราสามารถใส่ชุดเกราะไว้ได้เลยนะครับตอนเริ่มเล่น โอเค ตอนนี้เรายังเป็น หน้าใหม่อยู่ครับโอเค เงื่อนไขในเกมนี้นะครับก็สนามก็ต้องไปที่จุดหลบหนีในแผนที่นะครับ แค่นั้นนะครับ ยังไม่รู้ว่าโหมดอื่นมีอะไรบ้างนะแต่โหมดในที่เล่นอยู่คือ เราต้องไปในจุดหลบหนีตามเวลานี้ครับ ซึ่งเราต้องไปตรงนู้น เดี๋ยวนะ ตั้งไว้ที่นู่นเลยนะครับ จุดหลบหนีของเราก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ มีคนครับคุณผู้ชม เรียบร้อย headshot การเดินมันไม่เหมือน AI นะมันมีกระโดดด้วยครับอาจจะเป็นคนก็ได้ครับ ขอบคุณสำหรับไอเทมนะไอ้น้องชาย เนี่ยเราต้องมาอยู่จุดหลบหนีนะครับจน เวลาหมดนะเดี๋ยวอีก6 นาทีครับในจุดนี้ ที่เฮลิคอปเตอร์จะมารับนะครับ แน่นอนว่าคนอื่นก็น่าจะต้องมารอที่นี่ครับเพื่อมาจุดหลบหนีนะ จุดหลบหนีเราก็จะมีอยู่1 2 3 4 4ที่นะครับเงื่อนไขอาจจะมีเวลาจับอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าใครมาที่นี่มากนะครับ แต่ก็น่าจะมีคนมา ถ้าไม่ใช่บอทนะ ก็น่าจะเป็นคนมาครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดูซิในบ้านมีอะไรเก็บบ้าง นี่อะไรอ่ะ หินอะไรเนี่ย ดินปืน เดี๋ยวนะเราต้องมาผสมกระสุนเหรอ ของในเกมมันแปลกๆอ๋อมีกล้องคูณ2ความจุเต็มนะครับ เอาอะไรทิ้งเนี่ย เราใช้กระสุนอะไรผมไม่รู้เลยนะ แต่นี่ไม่น่าใช่7 มม.ได้ใช้เหรอ เดี๋ยวนะยังเต็มไหม อุปกรณ์เต็มแล้วเรียบร้อยโอเคไม่เป็นไร มีระเบิดนะครับ ของเต็ม เราทิ้งของที่มันไม่จำเป็นกันฮะ ระเบิดแล้วกันหินศิลาคืออะไรผมไม่รู้นะครับเนี่ย หน้ากากกรองเหมือนเรามีแล้วนะ เรามีแล้วนะครับ เงินสด มีเงินสดได้เหรอคือไปทำอะไรอ่ะไปซื้อของเหรอ ดูครับคุณผู้ชมมันมีผ้าฝ้ายดินปืน เหมือนเราไปคราฟชุดได้เหรออันนี้ผมไม่รู้นะ เนี่ยมันมีหิน อะไรด้วยครับเนี่ยไม่รู้ไปทำอะไร คือผมงงเหมือนกันครับเนี่ยว่าเกมนี้มันต้องเก็บเงินด้วยเหรอ มีเงินสดด้วยครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะเก็บไปก่อนนะ เราไปที่สูงเนี่ยครับจะได้เห็นคน จุดหลบหนีเราเหลืออีก2 นาทีนะครับ เพิ่งได้ยิงคนเดียวเองอะ มีใครอีกไหม เหมือนผมได้ยินเสียงคนเดิน เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนเดินคุณผู้ชม เห็นไหมได้ยินคนเดินครับ อ้าว โอเค มาให้ยิงหน่อย ไหนเก็บบ้าง ติดตั้งเลย นี่ปืนอะไรเนี่ย โอเคเล่นแต่ปืนกลครับ นี่ปืนอะไรวะ อ๋อ sniper ปะ โอเค ซึ่งจุดหลบหนีเราพร้อมแล้วนะครับ โอเคผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ผู้เล่นนะเหนือจะเป็นผู้เล่นมือใหม่เหมือนกันครับ โอเค ก็ อย่างน้อยก็ฆ่า2คนให้ดูนะครับไม่รู้ว่า AI หรือคนนะ เดี๋ยวเราไปจบเงื่อนไขกันดีกว่าก็คือหลบหนีออกจากที่นี่นะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อเหลืออีก10วิครับ แล้วก็ยืนจุดหลบหนีนะครับ นี่กูดาวแล้ว ถ้าเรายังรอดชีวิตอยู่ก็คือรอดนะครับแค่นั้นเอง นี่คือเงื่อนไขนะ โอเคสังหาร2หลบหนีสำเร็จนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Badlanders นะครับก็ต้องจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะส่วนโหมดอื่นผมยังไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่นี่คือ โหมดหน้าใหม่นะการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ ฆ่าผู้เล่นแล้วก็รอจุดหลบหนีแค่นั้นนะครับส่วนโหมดอื่นผมยังไม่รู้นะเพราะว่า รีวิวเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมแนวยิงปืนนะครับก็เกม Badlanders ก็เพิ่งมานะครับ สามารถหามาโหลดเล่นกันได้นะครับใน Android แล้วก็ iOS นะครับผมโอเคครับสำหรับการรีวิวเกมมือถือก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้จ้า ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมจุ๊บๆด้วยจ้า